สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้เราจะมาพาทุกคนใช้คอลัมน์ประเภทใหม่ที่มีชื่อว่า Query คอลัมน์นี้จะเป็นคอลัมน์ที่ทำให้เราสามารถค้นหาข้อมูลข้าม Table หรือข้ามแผนงานเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการรวบรวมผลลัพธ์เนาะว่ามีจำนวนนักเรียนชายกี่คนแล้วนักเรียนหญิงกี่คน โดยตัวอย่าง Database ที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะมีในส่วนของจำนวนนักเรียนที่จะแสดงชายหญิงตอนนี้ และรายชื่อนักเรียนที่จะมีรายชื่อของนักเรียนเรียงลงมาแบบนี้เลย ซึ่งจะแยกชายหญิงด้วยนะ และเดี๋ยวเราจะมาที่ Table ของจำนวนนักเรียน โดยที่เราจะเพิ่มคอลัมน์ที่มีชื่อว่า query เข้ามาคอลัมน์นี้เลย จากนั้นในส่วนของ source เราจะเลือกที่รายชื่อนักเรียน และมันจะมีคำว่า filter by ขึ้นมาใช่ไหม เราใส่คำว่า at เข้าไป จากนั้นเราทำการเลือกที่เพศ is แล้วเลือกที่ชาย จากนั้นมันก็จะแสดงผลเฉพาะรายชื่อของนักเรียนชายขึ้นมา ตรงนี้เราใส่คอลัมน์เป็นชาย แล้วกด done สร้างอีกหนึ่งคอลัมน์ขึ้นมา ใช้เป็น query เหมือนกัน แล้วตั้งชื่อคอลัมน์ว่าหญิง ในส่วนของ query เนี่ย เราก็จะทำการเลือกเหมือนเดิมเลย โดยใช้ table รายชื่อนักเรียน filter by แล้วเลือกที่เพศ จากนั้น is พิมพ์คำว่าหญิงลงไป แล้วก็กด done จากนั้นเราจะนับจำนวนได้ยังไงอ่ะถ้าเราต้องการนับจำนวนเนี่ย ให้ทุกคนทำการเพิ่มคอลัมน์เนาะ ตรงนี้เราจะทำการเขียนว่าจำนวนนักเรียนชาย แล้ว type เนี่ยเราจะเลือกเป็น rollup จากนั้นในส่วนของคอลัมน์ query ชายที่เราได้มีการเพิ่มเนี่ย ให้เราเลือกที่คำว่าเพศ โอเค จากนั้นเลือกเป็นเขาแล้วก็เลือกเป็นแบบไม่มีทศนิยมเนาะ จากนั้นเราจะทำการ duplicate คอลัมน์ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะจำนวนนักเรียน ตรงนี้เราใช้เป็นหญิง เดี๋ยวอันก่อนหน้าเราจะไปใส่คำว่าชายด้วย เราเลือกที่ query หญิง แล้วก็เลือกที่เพศ โอเค ตรงนี้เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว เราจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาหนึ่งคอลัมน์คือ if ten else เพื่อใช้แสดงจำนวนนักเรียน ตรงนี้ถ้าเพศเป็นชาย ให้ใส่จำนวนนักเรียนชาย แต่ถ้าเป็น F หรือเป็นนักเรียนหญิงเนี่ย ให้ใส่เป็นจำนวนนักเรียนหญิงกด done จากนั้นกลับมาที่ layout การแสดงผลของเราก็ทำได้ง่ายๆเลย ตรงนี้เราก็แค่เอาจำนวนนักเรียนมาแสดงผลแบบนี้ เราก็จะสามารถแยกได้ว่าจำนวนนักเรียนชายและหญิงเนี่ยมีกี่คน โดยถ้าเรากดเข้าไปข้างในนี้ใช่ไหม เราจะทำการเพิ่มในส่วนของ table ของนักเรียนชายขึ้นมาเห็นไหมนี่ก็จะมีแค่รายชื่อของนักเรียนชาย ซึ่งถ้าเราต้องการแยกจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงออกจากกันตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะต้องใช้ visibility โดยที่เราจะเลือกที่เพศเนาะ คอลัมน์เพศ is และเลือกที่ชาย เมื่อเราเข้าไปในรายการของนักเรียนหญิงเนี่ย ข้อมูลของนักเรียนชายทั้งหมดก็จะไม่แสดงผล และเราจะทำการ duplicate ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เลือกเป็น query หญิง แล้ว option เป็นเพศหญิง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะแสดงเฉพาะรายการนักเรียนหญิง สามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากเลยทุกคน ตั้งแต่คอลัมน์ query นี้มา เรารู้สึกว่ามันสามารถทำระบบจองคิว หรือระบบการทำสต็อกต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะทุกคน ก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังสนใจในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย Glideapps เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย